4 3 2 1ค่ะวันนี้มาร่วม
สายไฟอย่างเราต้องมาร่วม
งาน
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาร่วมงาน ELLE Fashion Week ค่ะวันนี้ก็มาในเป็น Muse ให้กับ วีวอน สุกานต์ศิลป์ค่ะ
วันนี้ก็มา
ลุควันนี้นะลุควันนี้เป็นยังไงบ้าง
ลุควันนี้ก็เป็นลุคอีกแบบหนึ่งที่แบบ โก้มาก ก็คือแบบมีการแบบ ลวงเอาผ้ามาผูกข้างหลังอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ ก็เป็นแบบลุคของ Spring Summer ของเขาค่ะ
ซึ่งสายไฟเราก็ไม่เคยพลาดเรื่องแฟชั่น
ใช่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 ค่ะ แล้วก็ ตัวมิวเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบแบรนด์ของ วีวอนอยู่แล้วด้วยค่ะ
สไตล์มิวเป็นแบบไหนสไตล์ที่เราชอบอะแฟชั่นที่เราชอบ
มิวเองเป็นคนชอบใส่อะไรที่มัน loose นิดนึงค่ะ silhouette ที่มันแบบสบายๆหลวมๆนิดนึงอย่างเช่นกางเกงก็จะเป็นกางเกงที่แบบมีความกองหน่อย ขาใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เซ็กซี่ได้ไหมคุณแม่ลูกสอง
เซ็กซี่ได้บ้างค่ะ
ไม่ได้
มันเปลี่ยนไหมตอนเป็นคุณแม่แล้วแฟชั่นมันเปลี่ยน
<laughs> จำ
<laughs> อืม ก็นิดนึงนะคะ คือเราก็คงจะไม่ได้แบบไปแต่งตัวให้มันดูกระชากวัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันดู
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรดูมีความ maturity มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
คุณสามีให้ใส่ได้ใช่ไหมแบบ
เซ็กซี่เนี่ย
อ๋อได้ได้ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ ลูกสองขนาดนี้แล้ว <chuckles> เขาก็โอเคเขาก็แล้วแต่เราแหละ
เออเขาชอบไหม เวลาเราเซ็กซี่ <laughs>
แต่มีห่วงไหมคะแต่มีห่วงไหมเวลาแบบเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ ไม่นะคะไม่นะคะ ก็มีแค่แบบบางทีที่มันแบบดูโป๊เกินไปนิดนึงเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันดูแบบเห็นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้
มีดุเหรอ
ระวังนิดนึงค่ะ อะไรนะคะ
มีดุด้วยเหรอ
ไม่ได้ดุค่ะ แค่แบบว่าบอกว่ามันตรงนี้มันโป๊นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วคุณมิวเชื่อไหมคุณมิวฟังไหม
บ้างค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่ะล่าสุดวันเกิด
ใช
วันเกิด่ลูก
ใช่ค่ะก็เป็นวันเกิดลูกสาวค่ะ แล้วก็เราก็เลยเขาครบ3ขวบ ก็เลยจัด ทำบุญบ้านไปด้วยเลยเพราะเหมือนเราย้ายบ้านมาก็ยังไม่ได้ทำบุญเลยก็ ร่วมกันไปเลยระหว่างทำบุญบ้านกับทำบุญวันเกิดให้ลูกสาวแล้วก็ตอนกลางคืนก็เลยแม่ก็เลยจัดเป็นเหมือน
ปาร์ตี้เล็ก
ใช่เป็นปาร์ตี้เล็กๆชวนเพื่อนในวงการที่รักเพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวพี่ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบสนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา ประมาณนี้ก็สนุกสนาน <chuckles>
ๆกี่ขวบแล้วนะสามขวบ
ลูก3ขวบค่ะแต่มาปีนี้34แล้ว
เอ้ย
เป็นไงบ้างลูกสาวพัฒนาการ
คนเล็กใช่ไหมคะมาคิน
มาคิน
มาคินก็เพิ่ง9เดือนไปค่ะพัฒนาการดีก็เขาก็คือมองแต่พี่แบบเหมือนมีพี่เป็น idol มากเลยเขาก็จะแบบ ดูพี่ว่าพี่ทำอะไรแล้วก็จะชอบพี่แค่พี่แบบเล่นอะไรด้วยนิดหนึ่งเขาก็จะหัวเราะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเขาจะดูเจเขาก็คือ
ก็จะดูเจ๊มาลินเป็น idol
เออ
เจ๊ช่วยเลี้ยงน้องตลอดเลยใช่ไหมเห็นคลิป
<laughs> ช่วยตลอดนะเขาก็แบบเหมือนคอยช่วยดูอะค่ะอย่างเช่นตอนที่พระมาให้พระมาทำบุญที่บ้านใช่ไหมคะเขาก็จะคอยแบบคอยช่วยจับน้องสมมุติว่าน้องคลานไปจะไป
เออ
หาพระอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยแบบว่าจับดึงรั้งเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดุไหมเจคนนี้
ก็มีความเป็นแบบเจ้พอสมควร
เออ
ก็จะแบบคอยน้องแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ
น้องอันนี้ไม่ใช่ของเล่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรแบบกวนน้องเอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ
เออเออเออ อันนี้เราดูเราเลี้ยงเขาบอกเขายังไงว่าแบบเฮ้ยเราดูรักรักน้องนะอะไรเงี้ย
พอสมควร ก
ปลูกฝังเขายังไงบ้าง
็ โอ้เราก็ตั้งแต่แบบตอนคลอดเลยค่ะ
เออ
ตั้งแต่แบบตอนท้องเลยค่ะก็คือเราก็บอกเขาตั้งแต่ตอนท้องเลยว่าเนี่ยมีเบบี๋อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนน้องคลอดออกมาก็เขาชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยเอาโดนัตช็อกโกแลตมาให้เขาบอกว่าน้องฝากมาให้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ๆก็เป็น
อุ้ยเหรอ
trick แบบเล็กๆน้อยๆในการที่แบบทำให้คนเป็นพี่เขารู้สึกว่าเขา
เออ
แบบเหมือนมีอะไรผูกพันกับน้องตั้งแต่น้องอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเมินด้วยสายตาก็คือแบบว่าสองคนลูกสองคนก็คือ love กันแน่นอนไม่หยุ่มไม่หยุ่มห่วงกันใช่ไหม
ถ้ามันจะมีอยู่มันว่ามันน่าจะต้องมีบ้างอยู่แล้วความแบบธรรมชาติของแบบเป็นพี่น้องกันอะนะเพราะว่าเราก็โตมาเราก็มีน้องเราก็จะมี
<laughs> เด็ก
หยุมหัวกันบ้าง
มี มี
เล็กน้อยเป็นแบบประเพณีของพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
มีซีนนั้นให้เราได้ห้ามปรามบ้างยังคะ
ก็มีบ้างอะมีบ้างบางทีแบบเขาเล่นอะไรของเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็เห็นพี่เล่นเขาก็อยากจะไปคว้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เรา
น้องก็จะพี่เขาก็จะแบบไม่ยอมไง
เออ
ก็ต้องค่อยๆเจรจากันไปค่อยๆสอนกันไปค่ะ <chuckles>
เอา แต่คุณแม่ก็จะคือไม่ดุ
ก็จะพยายามแบบไม่ดุเลยนะก็คือพูดแบบใช้เหตุผลในการพูดอะไรเงี้ย
ตอนนี้คุ้นชินกับความเป็นคุณแม่ลูกสองหรือยัง
อะไรนะคะ
ชินหรือยังกับ
กับความเป็นคุณ
กับ
อ๋อ
แม่ลูกสอง
ลูกสอง
ชินแล้วค่ะตอนนี้ไม่ว่าค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะหมายถึงว่าเราก็ปรับตัวได้เราก็ จัดการเวลาได้ว่า พอคนนี้ไปโรงเรียนเราก็มาให้เวลากับคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเหมือนก็สลับได้ตรงจังหวะแหละ
แต่พอ ถ้าเมื่อไหร่อาคินเข้าโรงเรียนก็คุณแม่ก็จะ
ก็จะเหงาแน่เลยอะ <chuckles> ใช่เบลคิดว่าถ้าลูกเข้าโรงเรียนกันหมด
เหงาเหรอ
แม่นี่แหละน่าจะเหงาคิดว่าเพราะว่ามันเหมือนกับ ปกติเวลาลูกอยู่บ้านมันจะมีเสียงตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะยิ่งตอนเขาปิดเทอมนี่โอ้โฮชุลมุนสุดฤทธิ์ <chuckles>
ต่อไปเลยนะคนที่สาม
คนที่3เหรอคะ
จะได้ไม่เหงาไง
น่าจะยังค่ะไว้ก่อนดีกว่า
<laughs>
<chuckles>
รอ รอหรือว่ายังหรือ
น่าคิด
ว่าเบรก
ว่าน่าจะพอเท่านี้แหละค่ะ
อ๋อ
ก็สักแบบ 90% ก็คือพอเท่านี้แหละค่ะ2คนว่ากำลังดีก็พ่อคนแม่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามีว่าไง
คุณสามีว่าไงบ้างเขาอยากพอหรือเปล่า
สามีก็พอแล้วนะคะเราตกลงกัน
เราตกลงกันแล้ว <laughs>
แล้วว่าพอค่ะ <laughs> เราตกลงกันแล้วค่ะ <chuckles>
เออไม่ได้พูดคนเดียวใช่ไหม
ไม่ได้พูดคนเดียวเรามีการตกลงกันแล้วค่ะ
เออ เออ
<chuckles>
จริงๆเราพอจะมีเวลารับงานในวงการอะไรแบบนี้บ้างไหมแบบแฟนๆคิดถึงอะไรแบบเนี้ย
ใกล้ใกล้จะได้ออก comeback หรือยัง
อ่า
อ๋อจริงๆตัวเองอะโมก็พร้อมแล้วค่ะแล้วก็มีบทส่งมาบ้างเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรนะเป็นสตรีมมิงพวกเนี้ยค่ะใช่ก็แต่ว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอบทที่แบบอ่านแล้วแบบ
ซีรีส์ ต้องทุ่มเทกับ
คันอยากเล่นอย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกแบบอยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยยังรออยู่ถ้าเกิดใครมีบทดีๆก็สามารถนำเสนอได้
บทที่รอนี่คือประมาณไหนเอ่ยอยากเล่นอะไรเอ่ย
บอกไม่ได้เลยอะว่าเป็นแบบไหนอะค่ะอืม
ก็คือ
ต้องเห็นก่อน
แต่ว่าก็ต้องแบบเอออ่านแบบโดยองค์ประกอบรวมทั้งบทผู้กำกับนักแสดง หรือเป็นแพลตฟอร์มเป็นค่ายที่แบบเรารู้สึกว่า มันดีมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เจอยังไม่เจอยังค้นหาอยู่ค้นหาอยู่
โอเคนะก็รอ comeback นะ
<chuckles> เออขอบคุณค่ะต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว <chuckles>
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ